ตามรอยศาสตร์พระราชาเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา คือหลักการการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงยึดถือปฏิบัติตลอดการทรงงานเพื่อการพัฒนาโครงการต่างๆในพระราชดำริ ให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เพียงชั่วคราวแต่เป็นแบบระยะยาวและยั่งยืน ชุมชนรอบโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร มีแก้มลิงกักเก็บน้ำบรรเทาอุทกภัย ทำเกษตรและกิจกรรมท่องเที่ยวหลายอย่าง
ที่นี่ก็อีกที่หนึ่งนะฮะอยู่ใน เครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะฮะตำบลสะพลีวันนี้เราจะพามาดูในเรื่องของโรงรับจำนำปู
โครงการทำโรงรับจำนำคือว่าเราต้องการขยาย พันธุ์ปูให้มันอยู่ในอ่าวบ้านเรานะครับ
เราก็จะพานักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่เรื่องการเรียนรู้เรื่องของ การอนุบาลปูและก็โรงรับจำนำปูเราก็จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย พา ลูกปูกลับบ้าน
ที่นี่เกษตรกรของชุมชนได้น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้
โรงเรือนของเรานะคะ จะป้องกันแมลงวันโดยที่เราจะมีมุ้งกันรอบเลยค่ะ
ชุมชนบ้านหนองสานจังหวัดสกลนคร ที่นี่ชาวบ้านได้เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วนำไปปฏิบัติ
สวัสดีค่ะ พวกอันขยะพวกนี้ที่ป้าเอามาถิ่มใส่นี่ เพื่อคุมดินให้มันมีความชุ่มชื้นหน่อไม้เฮาก็สิได้ออกหลายๆ
วันนี้เกษตรผสมผสานทำให้ชาวบ้านกินดีอยู่ดี มีวิถีเรียบง่ายที่อยากชวนให้เราได้ไปสัมผัส
คือเรา ดูในหลวงเนาะกับพระราชินีนะ จะติดตามดูข่าวของท่านตลอดเพราะว่าชื่นชมท่านตลอดทีนี้ สิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านทำนะ มันเข้ามาอยู่ในหัวใจเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้
ต้องเอาแต่เช้าแต่ดึกๆนะตี 5ตะเวนขึ้นเลยมันใบมันสิยุบผู้ที่เอายัดใส่ถังเอารีบเอาน้ำใส่
จักอยากรู้เรื่องหยังคันอยากรู้เรื่องคามนี่ก็ซุ้มป้าก็ถ่ายทอดให้ได้คามกับฝ่ายกับผ้าทอผ้าเท่านี้ล่ะได้
ชุมชนริมน้ำจันทบูร จังหวัดจันทบุรี ชุมชนเก่าริมน้ำที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้ากับต่างประเทศ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5
เราก็ได้ทราบข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริที่อยากจะช่วย ป้องกันปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวร ท่านก็มีพระราชดำริให้สร้างคลองใบพัด นะคะ แต่ของจันทบุรีเนี่ยกว่าจะมาได้เริ่มดำเนินการก็ปี 2551 ชุมชนริมน้ำจันทบุรีเนี่ยสบายใจ นะแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างล้นพ้นเลยทุกคนตอนนี้ฝนตกมาก็ยิ้ม ไม่ต้องนอนไม่หลับแล้ว
ส สำหรับ ปัจจุบันนี้ที่งานก่อสร้างโครงการคลองภักดีรำไพเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน ขั้นต่อๆไปที่จะเป็นการพัฒนาพื้นที่ หรือว่าจะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ หรือว่าปรับพื้นที่เพื่อใช้ในการสันทนาการออกกำลังกาย หรือใช้ประโยชน์ทางด้านอื่นๆ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองจันทร์ก็จะอยู่ในแผนการพัฒนาต่อไปในอนาคต
ชุมชนบ้านปงห้วยลาน จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีเจ้า บ้านโป่งห้วยลานยินดีต้อนรับเจ้า
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เสน่ห์และสีสันของการท่องเที่ยวคือ วิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นการจักสานไม้ไผ่ การทอผ้า การสานใบตาล
หลังจาก ที่ในหลวงได้รัชกาลที่ 9 ได้เข้ามาพัฒนาพื้นที่ที่นี่นะครับก็ทำให้ชุมชนที่นี่ มีความอยู่ดีกินดี สามารถพึ่งตนเองได้แบบยั่งยืนนะครับ ทุกท่านถ้าจะเข้าไปดูในบ้านในจองนะจะเห็นประชาชนนี่ปลูกผักกินเองได้ทุกครัวเรือนนะครับ แทบจะไม่ได้ซื้อจากของข้างนอกมานอกจาก เกลือแค่ในน้ำปลา
ที่นี่ยังมีเส้นทางปั่นจักรยานและเดินป่าศึกษาธรรมชาติ มาร่วมกันตามรอยศาสตร์พระราชา มาศึกษาวิถีชุมชน ซึมซับน้ำพระทัยในองค์พ่อหลวงที่มีต่อปวงชนชาวไทย มาช่วยกันพัฒนาชุมชนให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน